สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมในรายการนารินเกมเมอร์นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Modern Combat สาม นะครับ ก็เข้าแคมเปญกันเลยดีกว่า ก็ไม่มี mission mission แรกนะครับผม คือ mission แรกผมซุ่มเล่น <laughs> ก็เป็นเอ่มผมแปลอังกฤษไม่ค่อยเก่งหรอก เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ทีมเหรอ ก็ฟังมัน cast ไปแล้วกัน จึ๊ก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 เคลียร์ตรงไหนเอ่ย เออโหมดนี้เอ้ย เคลียร์ตรงนี้ ลง อุ้ยไม่ทันว่ะ เคลียร์ตรงไหนนะ ตรงนี้ เคลียร์ตรงนี้รอนะครับ ก็สำหรับที่ขออภัยครับสำหรับการห่างหายไปนานนะครับผม ก็คือเป็น channel น้องใหม่ครับ ก็ไม่มีใครค่อยดูมากเท่าไหร่นะครับ ไปไหนเคลียร์ตรงไหนอีกเนาะโอ้ลงตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้าจะไหวล่วงล่วงตรงนี้ต้องมีครับ ยิงดักไว้ก่อนเห็นมีรถ <coughs> ก็ตอนนี้ใกล้เปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมครับ ผมรู้นะ ผมรู้ คือผมเปิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ บ้า เปิดเร็วๆ <laughs> โอเคครับ ทีมเรามาแล้ว เอ่ม ไฟทีมจะเข้ามาใช่ไหมอ๋อ fire team จะเข้ามานะครับ เราต้องคุ้มกันเขานะครับ นี่เราต้องคุ้มกันแล้วครับ จุดนี้ณจุดจุดนี้ ประมาณนี้ ตูมตูมตูมแทงกูดาวมาสเตอร์คิวอมปุ๊บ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  คือเราจะ cast กันแค่สอง mission นะครับวันนี้ เรา clear off arena ลงกลางวงมั่งเลยแล้วกัน ผลงาน เย็ดเมม เจงโก้ดาวอ่าหลบหลังรถ ขอตรงนี้จะจะ ไม่ตายหรอกไอตัวเนี้ย เพราะมันอยู่ไกลวิถี นั่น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 วิ่งแอบ วิ่งแอบ เร็ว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  โอเค โอเค บึ้ม อือเป็นดงฮะจังหวะนี้ ลงตรงนี้เลย โอ้โหตรงนี้รอดครับ ปับ ปับ อือ มีมีอดทนทรหารอดทน บึ้ม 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 นี่ครับ ร้อยห้ามม loading เสร็จแล้ว ลงตรงนี้ เข้าเป้า ยิงใครอะ โปรเทคป้องกัน ป้องกันจุดนี้อโมสทีมเออไอตรงนั้นไอตรงนั้นยังเหลือรอด แอร์เบิร์ดแอร์เบิร์ดเฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนตายว่ะ โดนว่ะเพื่อนลาก่อน ยังครับยังรอดตัวนี้ อือหือผมกะ ผมนี่กาดมั่วเลยฮะ โอเค มาช่วยแล้ว โอเค protect ไปเรื่อยๆๆๆๆ support your bridge support your allies to the bridge ป้องกันสะพานเหรอ ไปช่วยตรงสะพานไหนอะ สะพานไหนอะ โหลดเดอร์ครับ บึ้ม ไม่ทัน โดเซ็ง Clear the arena arena ส่วนไหนของโลก วิ่งเข้าใกล้ระเบิด บึ้ม คูดาว คูดาวแป๊บ เคลียร์อะไรอีก เคลียร์ขบวนรถตรงนี้เหรอ เคลียร์ the arena อะไรจังหวะนี้ บุ้ง โอ้เย่ <coughs> ก็สำหรับขออภัยครับสำหรับเสียงขาดขาดหายหาย คือผมเป็นเป็นหวัดครับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเสียงผมเบาไปเดี๋ยวผมจะปรับใหม่นะครับในรอบหน้า เคลียร์อะไรตรงเนี้ย อู้ยานเกราะยานเกราะหนักหนักยานเกราะหนักปุ้งไม่ถึงไม่ทันหมอกพัน support สะพาน support สะพานโอ้โหโอ้โหตรงนี้เป็นกลุ่มหน้าหยอดระเบิดครับ โอ้โห ตรงนี้หน้าหยอดระเบิดอย่างยิ่ง บึ้มหายทั้งวง อายุสิบห้าเกิน <laughs> ไม่มันคนละวงครับผม ปืบลวง นี่ฮะจังหวะนี้ผมกาดมั่วเลยจังหวะนี้ บุ้ม เคลียร์เส้นทาง อย่าเพิ่งวิ่งไป อุ้ย เพื่อนตายหนึ่ง งานเข้า เฮ้ย อืม ลวงไป ตรงไหนอีก ปุ้ง ล่วง อือหือ อือหือ ล่วง เกี่ยวกันฟาร์ม เออ เพื่อนติด เพื่อนติด ยิง ยิง ล่วง เปิด ตรงนี้ลงยาวฮะ บึม โอ้ เคลียร์ตรงนี้เหรอ ตรงนี้คนมาเยอะจะไม่ผิดนะ ตรงนี้มันจะมียานเกราะมาให้มันอยู่นิ่งก่อน โปรเทค ล่วง โอเค กันตาย โอเค ขออภัยที่ผมเงียบไปนะครับ คือจริงจังกับเกมฮะ <laughs> จริงจังกับเกมครับผม เคลียร์ตรงไหนอีกไม่เอ่ย โอเคฮะ น่าจะผ่านแล้วมั้ง สังเวยทหารไปหนึ่งศพครับผม แล้วก็จบไปนะครับสำหรับ mission สอง ก็ต่ออีก mission หนึ่งใช้เวลา สิบห้า นาที ในเกมนะครับ mission สอง Thunder Hill Thunder Hill นะครับผม ก็ฟังมันแปลไปนะครับ โอเคฮะ Thunder Hill วันที่ห้า พลทหารเจมส์วอลเกอร์ แอนนิว ฮอลลีวูด โอเคฮะ โอ้ อือกระเด็น โอ้ ต้องวิ่งฮะจังหวะนี้ โอ้ย โอ้ วิ่ง วิ่ง จังหวะนี้ อือลุกคึบ วอลเกอร์ สู้ๆ พลทหาร พลทหารวิ่ง วิ่ง อือ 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 เจ็บ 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 ช่วยเพื่อนยิง โอ้ ช่วยเพื่อนยิงฮะจังหวะนี้ อุ้ย รถถัง <laughs> เฮ้ย ไปฮะจังหวะนี้ ต้องพลทหารต้อง reload กระสุนให้เต็มตลอดไปเลย เฮ้ย โอ้โห กระสุนเหลือหนึ่งนัด ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ย กูตาย กูตาย ผมตาย ผมตายแน่ ผมตายแน่ เฮ้ย โอ้หาย อุ้ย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  take cover แป๊บ cover แป๊บ โอ้ ผมเขินเลยเมื่อกี้ ผมเขินเลย take cover หน่อย โอ้ เสียงเพลงดังดังเฮ้ย หมดแล้วใช่ไหม ทัวเนอร์ หมดยัง กัปตันทัวเนอร์ มีคนหนึ่งตัวใน map โอเคครับ เคลียร์ฮะ กัปตันคอนเนอร์ เฮ้ย กัปตันทัวเนอร์ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย อืม ฟาร์มาสว่ะ มาครับ ฟาร์มาส เฮ้ย เฮ้ย ผมร่วง ทำไมฟาร์มาสไม่ตายอ่ะ เฮ้ย ผมงงนะ แต่ผม save อะ ผม save อะ Restart checkpoint โรเวิร์ดเหรอ เป็นลูกโม่ให้อะ เอาไหม เอาก็กัน เออเออ อุ้ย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 เขินเขินเขิน ผมเขินแป๊บ ผมเขิน อืม อุ้ย เอ้ย ผมเขินอยู่ เฮ้ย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  อือหือแอบใน ลับๆในดงหญ้า เอ้ย อย่างนี้ต้อง headshot เรียบร้อยร่วง เฮ้ย โผล่มา <laughs> ขอลองหน่อยฟาร์มาร์เนี่ยเหรอ เฮ้ยมัน ไม่เอาไม่เอามันเปลืองกระสุนฮะ <laughs> อุ้ยเอ้ย ปืนผม ปืนผมแป๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขินเขิน โอ้เขินหนักเลยจังหวะนี้ take cover กับโลฮิต เขินหนักเลยจังหวะนี้ครับ เคลียร์ มากระโดดน้ำ จอม ไม่ค่อยอยากวิ่งเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนใช่ไหมแถวนี้ โอเค คุ้มกันเพื่อนนะ รอบนี้ อุ้ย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  เอ้ยอย่าโหดครับ โหด เฮ้ย โหดมาครับ เอ้ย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  มาทำไม ทำไมอายบ้านนะ เรียบร้อยฮะ double kill ฮะ ปรับ กูจุดใช่ไหมอ่ะ เป็นประธานพิธี มาครับ ประธานในพิธีจุด จุดพลุไปแล้ว ก็น่าจะใกล้จบภารกิจแล้วนะฮะ อุ้ย <laughs> เฮ้ย ผมโดนปืนเลยค่ะ <laughs> เมื่อกี้ใจร้อนไปหน่อยนะฮะ อู้เซฟตรงนี้เลยอ่ะ เอาลองเก็บอยู่แล้ว ไปไป อ๋อ เราเซฟแล้วนะฮะ เฮ้ย ไม่โหลโอ้โห นัดเดียว one shot one kill โอ๊ย ปืนอะไรอะ เอ็ม ซี แปดหนึ่ง อ่ะ โอ้ ปืนนี้มันเก็บผม อันนั้นนั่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 น โอ้ยโอ้ยผมกาดมั่วเลย เอ้ย ผมเขิน ผมเขิน ผมเขินนะ ผมเขินนะเล่นเนี้ย โอ้ยโอ้ย take cover แป๊บ ผมจะตาย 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 ผมจะตายไม่ได้ เอ้ย เออ มีคนมาตรงนี้ อย่ายิงอย่างนั้นสิ เหมือนฟาร์มาแต่ไม่ใช่ มันคือปืนอะไรก็ไม่รู้อะ อือหือ ลั่น อ่า loading แป๊บ <laughs> ก็ใกล้จะจบ mission กันแล้วละมั้ง เฮ้ย ทำไมมันโหลดนานจัง เฮ้ย มันเห็นได้ไง เฮ้ย เฮ้ย เออ one shot one kill โอ้โห กระโดดเป็นกบเลยนะมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กาดเข้าบ้านจังหวะนี้ รับแขกหน่อย อ้าว ครับผมอยู่ อ้าว ในบ่อน้ำแห้งเหรอ <laughs> บ่อน้ำแห้ง บ่อน้ำแห้ง นี่แป๊บนึงสิ แป๊บนึงสินาย ให้เราโหลดกระสุนเสร็จก่อนแล้วจัดให้ เฮ้ย เออ ล่วงไป ผมไม่ค่อยอยากวิ่งอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นแบบสองรอบที่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บกระสุนกัน เอ็ม ซี แปดหนึ่ง คือคือคือปูไมเดียนเหรอ อุ้ย ตกใจ <laughs> อยู่ในมุมมืดดำมิดเลย ลงทางไหนอ๋อทางนี้ support ทีมเพื่อนฮะ จังหวะนี้ ลงมาได้ทำงานฮะ ทีมศัตรู จุ๊บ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  หกนัดสุดท้าย โอ้ เด็ด ไปติด ซี โฟร์ กันดีกว่า สไลด์หนึ่งที อ้าว ไม่สไลด์ โถ วัยรุ่นเซ็ง อ่าฮะ วิ่ง วิ่งกลับไป ยังจุดที่เกิด เพจที่หันหลังให้ระเบิด บุ้ม เย่ <laughs> อุ้ยอุ้ยนั่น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  เฮ้ย ผมเล็งอะไร เฮ้ย โอเคครับ เพื่อนช่วย เรด radio station ไปที่หอหอวิทยุเหรอ ไปที่ห้องวิทยุเหรอ move move ไปข้างหน้า เป้าหมายมีไว้ให้ move เฮ้ย อย่างนี้เหรอ เป็นอย่างนี้เหรอ ล่วง double kill เอ้ยเอ้ยเอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ ขอการอะไรยังไงเนี่ย เอ้า <laughs> กาดฟลุกฟลุกไปโดนนะจังหวะนี้ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ กลับมาต่อครับ เมื่อกี้บริษัทอะไรก็ไม่รู้ครับ โทรมา คือดีๆด้วยแก <laughs> ผมก็ตัดสายทิ้งไปเลย <laughs> คือดีๆด้วยนะแก <laughs> ผมก็ตัด ผมชอบตัดสายทิ้งอะถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่อะไรดีๆ เออ จึ๊บจึ๊บ คือผมเป็นคนสายบุกฮะ โอ้โหกว่าจะล่วงได้ พี่เอ้ย แป๊บนึงฮะ ลุกนั่งลุกนั่ง <laughs> เลือดปืนได้เลยมะถ้าจะลุยต่อ ข้างหน้าเป็นกระจุก หน้าระเบิดซะเหลือเกินอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย เอ็ม ซี แปดหนึ่งแรงอ่ะ ยิงที่เขินเลย ไอ้ปืนเราก็แรงนะ เขาทำอะไรกัน อ้าวยิงผ่าน เอ้ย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  เฮ้ยมันมี มันมีคนยิงผม นั่นไงล่วงไป เฮ้ย เอ้า ชอบแอบใต้โต๊ะเนี่ยพวกเนี้ย ลุกนั่งอะลุกนั่งอะเฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย ตรงนี้เอาจริงครับ เก็บกระสุนแป๊บ มีระเบิดให้หน่อยเหรอ <laughs> กระสุนเหลือน้อยฮะต้องใช้ปืนนี้ฮะปืนก็หนักหรือเปล่า ทำไมมันเสียงปัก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  โอเคเฮ้ยก็ยังใช้ได้อยู่ปืนปืนนี้ ใช้ได้อยู่ปืนนี้ใช้ได้อยู่ ปึ๊บ เฮ้ยมีช่องให้รอดด้วยทุยมันช่องให้ยิง วิ่งไปข้างหน้าใช่ไหมกัปตัน อ้าว ตะคุบตะคาน เอ้าป้อมมาอยู่นี่ เอา <laughs> ลัคกี้ <laughs> ลัคกี้เลยจังหวะนี้เออคว้างไปอีก ว่าผมตายไหมผมตาย <laughs> เฮ้ยตัวบนป้อมไร้กาดเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเขินแล้วเขินแล้วนั่งก่อน นั่งก่อน เขินเขิน เขินเขิน มันเป็นป้อมปืนนี่หว่าทำไมวะแล้วทำไมผมเขินล่วง ผมยิงหรือกัปตันยิงเนี่ย ลูกสอง ไม่ใช่ โอ้โหเป็นดง ตั้งป้อมตรงนี้ ซัดหนึ่ง ซัดสอง สาม มาบูเลยก็ได้ เย้ จะจบภารกิจแล้วอีกนิดเดียว อุ้ยหลับครับเออ โอ้โหบนป้อมบนป้อมน่ากลัว พลทหารมันโดซ่าเมนโดซ่าใช่ไหม ผมเรียกเมดูซ่าเลยแล้วกัน <laughs> กัปตันทัวเนอร์ ทัวเนอร์หรือคอนเทนเนอร์วะ เฮ้ย กัปตันทัวเนอร์ get down แก <laughs> ผมร่วงเมนโดซ่า ผมตายครับ อ่าโอเค restart checkpoint เพื่อไม่เสียเวลา โหกัปตันทัวเนอร์ร่วงต่อหน้าอะเมื่อกี้ อ้าว ไอ้ <laughs> นั่นลุกขึ้นมาบอกกูโดนอะไร ไม่ต้องจัดการบนป้อมก่อนอ้าวยังไม่มีนะจังหวะนี้ เมื่อกี้มันโดนอะไรตายไม่รู้ฮะ อืมเต้นดาวดาว ดาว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 อื้ออื้ออื้อผมเขินผมเขิน ผมเขินเมื่อกี้ผมเขิน ชิบหายกัปตันล่วง กัปตันล่วง เกิดอะไรอ่ะ คือต้องตายทุกคนใช่ไหมช็อตนี้ นี่ผมตายหลายรอบแล้วนะ <laughs> นี่มันไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ เอาจริงอะเอาจริงอะ คือทุกครั้งผมจะหลบอยู่หลังกัปตันทัวเนอร์ ครั้งนี้ผมวิ่งก่อน <laughs> เนี่ยผมจะ standby ตรงนี้ฮะ เพื่อเป็นการรักเพื่อนครับผม standby ตรงนี้ แล้วบนป้อมนั่นจะมีคนออกมาหน้าไง ผมว่าใช่ละผมว่าใช่ละ ผมเขินแป๊บนึงนะผมเขิน อะไร <laughs> เฮ้ยผมตายหลายรอบแล้วนะผมยังไม่รู้เลยอ่ะมันอัพ อัปเดตใหม่เป็นอย่างนี้เปล่า เอือล่วง โอ้ยภาวนาให้ผม จบแมตช์เร็วๆด้วยนะฮะผมมีธุระอย่างอื่นต่อโอ้ผมเขินเอ้า มันโหดฮะผมเล่นระดับ hard นะเนี่ย เฮ้ยผมชักหัวร้อนแล้วนะ <laughs> ผมชักหัวร้อนแล้วนะ แป๊บหนึ่งฮะแป๊บหนึ่ง ต้องซื้อของฮะ เกาะ มีอยู่แปดพัน สักหน่อยเถอะ <laughs> สักหน่อยเถอะ ยังไม่มีก็ ammo rifle power ammo โอเค ซื้อ เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มพลังกระสุน สามสิบนัด โอเค ยี่สิบเอ็ดนัด เอ้ย one shot one เอ้ย ทำไมเสียงเพลงมันขึ้น เฮ้ย เดี๋ยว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 ผมพร้อมยัง เสียงเพลงเนี่ย เฮ้ย เสียงเพลงมันล็อกมากเลย เหมือนวงคาราบาว <laughs> วงคาราบาว นี่ผมจะร่วงว่ะ เฮ้ย เลือด เลือด อยู่ไหน ผมจะตาย